ไม่ได้สัมภาษณ์นานเหมือนกัน
นานมากครับนานมากครับนานมาก
อ่ะเอาละครเรา เอาละครเราเรื่องนี้ก่อนเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้เหมือนพวกเราก็หายแบบเหมือนตรงๆก็หายไปนานเลย
ใช่ครับก็กลับมาเรื่องนี้ก็คิดว่า จะออกมาได้ด้วยดีเป็นละครที่ตั้งใจมากๆอีกหนึ่งเรื่องครับแล้วก็ ฉีกกว่าทุกบทบาทที่เคยเล่นมา
เห็นว่าร้ายใช่ไหมคะเรื่องนี้
อืม ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างความร้ายคือร้ายยังไง
โอ้โหต้องบอกว่า ร้ายมากผมคือ ถ้าหนึ่งเรื่องที่มีร้ายก็คงจะเป็นบอส อย่างนั้นเลยครับ
ทำไมแบบ spoil ได้ไหมว่าความร้ายของเขาเนี่ยแบบเป็นแบบไหนเกรี้ยวกราดลึกลับหรือว่ายังไง
ก็จะเป็นโอ้โหเกรี้ยวกราดเลยเกรี้ยวกราดเลยก็
อ่า
โอ้โหเออะเนี่ยคือใช้เสียง
อ่า
ใช้พลังเยอะมาก
อ่า
ใช่ครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มันท้าทายผมมากจริงๆ
มันตรง character กับเราไหมความเกรี้ยวกราดตรงๆเป็นคนแบบนี้ไหม
ทำไมตรง
ไม่เลย
ไม่
ซึ่งถ้าทุกคนได้ดูได้สัมผัสผมคิดว่าทุกคนจะได้เห็นว่าความแตกต่าง มันคนละขั้วเลย
อ่า
ครับ
อะไรที่เป็นเหตุผลให้ตรงมารับลายลายขนาดนี้อ่ะ
แล้ว รับ เล่นร้าย
อยากเล่น
อ่
อืม
อยากเล่นอยู่แล้วเคยพูดกับทางช่องอยู่แล้วว่าอยากเล่นไลฟ์
า มองตรงนะลูก
อยากเล่นไลฟ์มากๆ สักหนึ่งเรื่องอะไรครับ
อืม
ซึ่งเรื่องเนี้ยก็เลยได้รับโอกาสได้เล่นจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากทำให้มันเต็มที่มากๆเราพยายามแบบทำการบ้านกับบทให้ได้เยอะมากที่สุด หาตัวละครให้ได้เยอะมากที่สุดเพื่อที่มันมีอะไรบ้างที่มันจะฉีกกว่าทุกการเล่นที่เคยเล่นมาอะไรเงี้ยครับ
เพราะอย่างบางคนก็จะคือเราเป็นพระเอกมาก่อนก็จะห่วงภาพลักษณ์ห่วงความเป็นพระเอกอะไรแบบนี้พอกระโดดมาเล่นร้ายปุ๊บเออก็จะห่วงความเป็นพระเอกไงของเราไม่ห่วงความเป็นพระเอกเราเหรอ
ผมไม่ห่วงเลยผมว่าผมอยู่ในฐานะนักแสดงอะแล้วก็คำว่านักแสดงมันสามารถที่จะเล่นได้ทุกบทบาทไม่ใช่ว่าต้องไปเล่นเป็นพระเอกอย่างเดียวการที่ผมมาเล่นร้ายตรงเนี้ยผมว่า มันมีอะไรให้ผมได้เล่นเยอะกว่าด้วยซ้ำอะมันมีเลนส์ที่กว้างมากๆผมได้ร้ายในแบบที่เฮ้ยเราไปทำการบ้านมาแล้วเราได้ภาพในสิ่งที่เราอยากทำอะเราได้เสนอว่าเฮ้ยเราไปได้มากกว่านี้ไหมมันฉีกไปได้มากกว่านี้ไหมผมว่าผมสนุกกับการที่เฮ้ยเราได้เล่นร้ายด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมัน มีความสุขจริงๆนะเวลาที่ได้ไปเล่นมันเหมือนเราได้ไประเบิดอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
แต่ตรงหายจากละครไปนานเหมือนกันนะคะ
หลักเท่าไหร่หลักปี
เออ
หลัก
เรื่องเรื่องล่าสุด
หลัก
เรื่องเกเร
ใช่
แล้วเรื่องสุดท้ายที่เล่นไว้เรื่องอะไรคุณชาย
คุณชาย คุณชาย
อ๋อ
ใช่ครับตั้งแต่คุณชายแล้วก็จริงๆก็มีถ่ายอีกหนึ่งเรื่องแต่ว่าเดี๋ยวรอ
อืม
on air ยังไม่แน่ใจวันแล้วก็อีกเรื่องนี้ก็ เร็วๆนี้
อืมพี่ถามถึงเรื่องกลิ่นมาลี เออที่ รอ on air ในความรู้สึกของนักแสดงอย่างตรงเพราะว่าทุกอย่างมัน
อ่าฮะ
จบหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันยังไม่มีกำหนด
ตอนนี้ยังไม่ได้ มีกำหนดการ on air เลยเรารู้สึกไงบ้าง
อืม
ก็ กลิ่นมาเรียเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่ใช้เวลาถ่ายคือต้องบอกว่าปีหนึ่ง
อืมอืมนานมาก
แล้ว โห location ไปในที่แบบว่า เราไปกันในช่วงที่แบบร้อนๆขนาดนั้นแล้วเต็มที่มากๆเลยครับแต่ว่า ก็อยากที่ให้ทุกคนได้ดูอีกเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มันสนุกมากเป็นละครพีเรียด
อืมซึ่งตอนนั้นตรงก็ทุ่มเทกับละครเรื่องนี้แทบจะแบบ
มากๆเรื่องนั้นก็ทุ่มเทมากๆไม่ขอโทษครับไม่ว่าจะเป็นการขี่ม้าหรือว่า
อืม
ในตัวละครต่างๆก็ตีความอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ท้าทายมากๆแต่ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ on ตอนไหน
อ่า
ก็หวังว่าจะได้
อ่ะ
on เนาะหรือเปล่า
อ่า
ต้องได้ on ดีครับ
ก็รอลุ้นกันอ่ะ
รอลุ้นกันรอลุ้นกัน
อ่ะ
อ่ะ
อีกเรื่องหนึ่ง
ขอถามเรื่องหัวใจ
หลายคน เขาไม่เห็นหน้าเห็นตายังไงคะตอนนี้หัวใจ
หัวใจเป็นยังไงคะคุณ
ครับผม เอาทำไมเงียบกันล่ะครับ
เอา งี้เอางี้ขอถามเลย กับเรื่องความรักที่ผ่านมาที่เพิ่งเลิกกันไป อ่า
ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปเลยครับผมแต่ตอนนี้ก็คือทุกอย่างก็จบด้วยกันด้วยดีครับผม
จ้ะ
ได้คุยกับน้อง
ตอน
เรียบร้อยดี
ใช่ครับใช่ครับก็ได้คุยกับน้องเรียบร้อยดีแล้ว
คือเหตุผลที่ไปกันไม่ได้เรื่องอะไรคะที่แบบความรักเรามันไปต่อไม่ได้
คือผมว่ามันก็มีมันเป็นเรื่องของวงกับน้องด้วยที่มัน มีจุดบางจุดที่มันก็ทำให้ไปกันไม่ได้เนี่ยเราก็ได้มีการพูดคุยกันมันก็มีบางส่วนที่เฮ้ยเรา ก็มีความผิดที่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะไปกันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ยัง hurt อยู่ไหมคะ
ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเฮ้ยร้องไห้เสียใจขนาดนั้นครับมันผ่านระยะเวลามันผ่านมาค่อนข้างนานมากแล้วแล้วก็ตอนนี้คือทุกคนตัวน้องเองก็ต่างไปเติบโตแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับผมก็
เหมือนในตอนแรก
ครับ
เหมือนในตอนแรกดูเหมือนความรักครั้งนี้มันก็แบบ
ก็มุ้งมิ้งก็น่ารักดี
เออ ดูไปได้สวย
อ่า
ครับ
อืม
ผมว่ามันก็ด้วยระยะเวลาแหละผมว่ามันคงจะมีอะไรหลากหลายอย่างเลยให้เราได้เรียนรู้มีอะไรที่มันจะเข้ามาในระยะเวลาที่มันจะต้องเรียนรู้กันเนี่ย
อืม
มันก็เป็นสิ่งที่พูดยากเนาะมันไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่า จะไปกันได้ไหมหรือไม่ได้
แต่ช่วงที่มันเป็นรอยต่อมันจะดันมีภาพ
แล้ว
ออกมาภาพหลุดที่แบบบนเรือนู่นนั่นนี่จนหลายคนจับตา
เรากับ อีกคนนึง
เออจับตามองเออ
อ๋อไม่ ที่ผมไปขึ้นเรือแล้วเป็นรูปโดรนขึ้นใช่ไหมครับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
อ่า อ่าที่ มีแก๊งเพื่อนด้วยเออว่า
คือกลายเป็นว่าคนจับตามองว่าแบบภาพนั้นมีตรงกับผู้หญิงอีกคนอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นชนวนหนึ่งหรือเปล่าในการเลิกในการต้องเลิกลา
จริงๆ ไม่ครับคือจริงๆอาการไปนั้นผมไปเที่ยวกับเพื่อน
อืม อืม
แล้วคือในเรือนั้นก็คนเยอะมาก
อืม
ไม่ใช่แค่ผมไป2คนนี่ครับก็ในเรือนั้นเยอะมากจริงๆครับแล้วก็เป็นการแบบไปปาร์ตี้กันกับเพื่อนๆนะครับ
แปลว่าตรงยืนยันว่าความสัมพันธ์ที่จบลงคือจบลงด้วยดีไม่เกี่ยวกับมือที่สามหรืออะไร
ใช่ครับใช่ครับ
มีผลกับความรักครั้งต่อไปของเราไหมอะพอความรักเราที่ผ่านมาก็ไม่ได้สมหวังทุกครั้งเนาะมันมีผลกับครั้งต่อไปไหม
มีผลไหม มันก็ มันมีผลไหมคือผมก็ไม่ได้อยากไปโฟกัสว่ามันจะมีผลหรือไม่มีผลอะไรเงี้ยอย่างตอนเนี้ยมันจบกันไปแล้วผมก็ตั้งใจทำงานคือตอนเนี้ยเราก็มาโฟกัสที่งานอย่าง Wicked Game เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจมากๆอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้เปิดใจหรือยัง
เปิดใจหรือยังก็ จริงๆก็ไม่ได้ถึงขั้นเปิดใจไม่เปิดใจอะไรเงี้ยมันก็คือการใช้ชีวิตไปในแต่ละวันแต่ละวันว่าเราจะพบเจออะไรบ้างเราไม่มีทางรู้ก่อน แต่ตอนเนี้ยคือผมก็ถ่ายละครหนักมาก
แล้วโสดนะคะ
มากๆครับผม
โสดนะคะ
ครับ <chuckles>